สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตรหลักหน่วยล่างนะคะ ประจำงวดวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 64 นะคะ มาแบ่งปันกัน เดี๋ยวเรามาบวกเลขไปด้วยกันเลยนะคะ 1 บวก 7 เท่ากับ 8 8 บวก 8 เท่ากับ 16 แล้วก็ใส่ 6 นะคะ สูตรนี้นะคะ เราจะบวก 3 6 บวก 3 เท่ากับ 9 9 บวก 1 เท่ากับ 10 แล้วก็ใส่ 0 นะคะ เราได้เลขเด่นหลักหน่วยล่างนะคะ ประจำงวดวันที่ ท่านโทษนะคะ เราได้หลักหน่วยล่างนะคะ ก็คือ 6 9 และ 0 เลขที่ออกก็คือ 7 0 เพราะฉะนั้นหลักหน่วยล่าง 0 มานะคะ <coughs> ต้องขอประทานอภัยท่านสมาชิกนะคะและ FC และทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะวันนี้ผู้คำนวณ ไม่ค่อยจะสบายนะคะสุขภาพไม่ดีนะคะ อัดเทปมาก็รู้ว่าขัดติดๆนะคะพูดผิดพูดถูกเสียงกระแอมกระไอให้วุ่นวายไปหมด <coughs> แต่จะไม่อัดก็ไม่ได้เพราะว่าใกล้วันสลากกินแบ่งรัฐบาลออกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไม่ทันวันนี้ผู้คำนวณจะพยายามสรุปให้ไวที่สุดนะคะ อ่ะต่อนะคะ2 บวก 2 เท่ากับ 4 4 บวก 5 เท่ากับ 9 แล้วก็ใส่ 9 นะคะ 9 บวก 3 เท่ากับ 12 แล้วก็ใส่ 2 2 บวกอีก 1 เท่ากับ 3 เราได้เลขเด่นนะคะหลักหน่วยล่างก็คือ 9 2 และ 3 เลขที่ออกก็คือ 1 9 เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ 9 หลักหน่วยล่าง <coughs> มานะคะ 8บวก0เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ11แล้วก็ใส่1นะคะ1บวก3เท่ากับ4 4บวกอีก1เท่ากับ5เราได้เลขเด่นหลักหน่วยบนทานโทษนะคะ <coughs> หลักหน่วยล่างนะคะก็คือ1 4และ5เลขที่ออกก็คือ1 5เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ5หลักหน่วยล่าง มานะคะ3บวก6เท่ากับ9 9บวก5เท่ากับ14แล้วก็ใส่4นะคะ4บวก3เท่ากับ7 7บวกอีก1เท่ากับ8เราได้เลขเด่นล่างนะคะก็คือ4 7และ8เลขที่ออกก็คือ9 7เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ7หลักหน่วยล่าง มานะคะ9บวก3ทานโทษ9บวก4เท่ากับ13 13บวก6เท่ากับ19แล้วก็ใส่9นะคะ9 <coughs> บวก3เท่ากับ12 12บวก1เท่ากับ13เราได้เลข เด่นหลักหน่วยล่างก็คือ9 2และ3เลขที่ออกก็คือ3 9เพราะฉะนั้นวันนี้ของเรานะคะ9หลักหน่วยล่าง มานะคะ4บวก1เท่ากับ5 5บวก8เท่ากับ13แล้วก็ใส่3นะคะ3บวก3เท่ากับ6 6บวกอีก1เท่ากับ7 <coughs> เราได้เลขเด่นหลักหน่วยล่างนะคะก็คือ3 6และ7เลขที่ออกก็คือ7 3เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ3หลักหน่วยล่าง มานะคะ 8บวก3เท่ากับ11 11บวก8เท่ากับ19แล้วก็19นะคะ9บวก3เท่ากับ12แล้วก็ใส่2นะคะ2บวกอีก1เป็น3เราได้เลขเด่นหลักหน่วยล่างนะคะก็คือ9 2และ3เลขที่ออกก็คือ1 9เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ9หลักหน่วยล่างมานะคะ เลขที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่1เมษายนพ.ศ. 64นะคะ8บวก0เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ10แล้วก็ใส่0นะคะ0บวก3เท่ากับ3 3บวกอีก1เท่ากับ4เรารอผลนะคะค่ะเราได้เลขเด่นหลักหน่วยล่างประจำงวดวันที่1เมษายนพ.ศ. 64นะคะก็คือ0 3และ4เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ2ตัวล่างของเราต้องบอกก่อนนะคะว่าการคำนวณนี้นะคะการทำเทปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคลและเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกันท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใช้สติไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้สูตรทุกสูตรนะคะที่เราได้มาจากสถิตินะคะที่เขาออกไปแล้วแล้วเรามาทำเป็นสูตรย่อมถูกเสมอแต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นนะคะเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะในวันที่1เมษายนพ.ศ. 64นี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าผู้คำนวณนะคะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปประการใดไม่เป็นที่ถูกใจท่านนะคะเช่นกับแอมกับไอนะคะ <coughs> เสียงพูดไม่ชัดเจนนะคะพูดผิดพูดถูกต้องขอประทานอภัยทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูสูตรกันนะคะสูตรนี้นะคะเราจะใช้หลักแสนบวกด้วย10หน้าครั้งที่2และบวกด้วยร้อยหลังครั้งที่2เท่ากับ x ตัวที่1ได้เท่าไหร่นะคะบวก3เท่ากับ x ตัวที่2และบวกอีก1เท่ากับ x ตัวที่3เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะ หลักแสนนะคะก็คือเลข8นะคะ10หน้าครั้งที่2ก็คือเลข0ร้อยหลังครั้งที่2ก็คือเลข2นะคะเป็นที่มาของ802นี่คือที่มาของสูตรนะคะ ท่านจะแคปหน้าจอแคปได้เลยนะคะ ค่ะ <coughs> ท่านผู้ใดนะคะ ที่ ได้สูตรแล้วนะคะและพอมีเวลาว่างที่จะทำดูนะคะลองนั่งทำดูว่าผู้คำนวณนั้นนะคะ นำตัวเลขมาถูกต้องตามตำแหน่งที่บอกไว้หรือไม่นะคะผิดถูกอย่างไรนะคะท้วงติงเข้ามาได้นะคะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีรับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่1 เมษายน พ.ศ. 64 นี้สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอจบไปเพียงเท่านี้และเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ